หลายคนเคยเป็นแบบนี้ไหมครับ ส่งอีเมลเป็นภาษาอังกฤษเนี่ย จะลงท้ายให้เท่ๆ ใช้คำไหนดีเนี่ย ลองใช้คำนี้ไม่ใช้กันเยอะ Yours sincerely เขาบอกเอาแล้ว อันนี้ล่ะ yours truly ก็เอาเหมือนกัน คำนี้พอโอเคครับ kind regards เออ ใช้กันได้อยู่นะครับ แต่ถ้าจะให้โดนใจวัยรุ่นต้องนี่ cheers นะ หรือนี่ speak soon ที วาย ก็ย่อมาจาก thank you เออคำนี้ก็ใช้เท่ดี แล้วก็ ที เอ ก็ thanks นะนะครับ ส่วน yours sincerely เนี่ยนะครับ สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์บอกว่าโบราณโบราณ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์บอกเป็นทางการทางการและ สิบเปอร์เซ็นต์บอกน่าเบื่อ ส่วนคำว่า regards เนี่ยนะครับ สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ครับบอกเป็นทางการเกินไป สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์บอกน่าเบื่อ ส่วนคำนี้ครับ best wishes นะครับ สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์บอกเฮ้ย มันฟังดู friendly ดีอะ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์บอกอบอุ่น อบอุ่นนั่น เพราะฉะนั้นลองดูนะครับคำไหนจะลงท้ายให้มันเท่ๆ ให้มันดู cool ให้มันดู smart นะครับแน่ติดใจละสินะครับ อย่าลืมครับกดติดตามนะครับ แล้วก็สั่นกระดิ่งให้กับ T-talk Channel กันด้วยครับ